สวัสดีครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทวีปต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกเรานะครับ โลกเราที่อยู่ทุกวันนี้นะครับว่า มันมีทั้งหมด 7 ทวีปนะครับสำหรับเดี๋ยวชั่วโมงนี้ ครับเราจะเรียนรู้กันว่า ใน7ทวีปเนี่ย มันมีทวีปอะไรบ้าง และตั้งอยู่บริเวณไหนนะครับ อันนี้คือลูกโลกจำลองนะครับ ซึ่งครูใช้สอนอยู่นะครับ ก็ครูก็ไปถ่ายมา อ่ะดูเลยนะครับ ดูที่มีดอกจันขึ้นหมายเลข1เนี่ยนะครับ นี่คือทวีปอเมริกาเหนือครับ หมายเลข2ที่ดอกจันสีขาวขึ้นก็คือทวีปอเมริกาใต้ครับ หมายเลข3คือทวีปยุโรปครับ ต่อไปหมายเลข4ครับคือทวีปแอฟริกาครับ นักเรียนครับต่อไปครับ เลข5นะครับ คือทวีปเอเชียครับ และหมายเลข6นะครับนักเรียนครับ ทวีป ออสเตรเลียครับ ต่อไปหมายเลข7ครับอยู่ข้างล่างเลยนะครับ มีแวบๆดอกจันขึ้นนะครับ อันนี้คือทวีปแอนตาร์กติกา นะครับ นักเรียนจะเห็นว่า คุณครูใส่หมายเลขแทนไว้เลยนะครับ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6นั่นคือหมายเลขและหมายเลข7ทั่วนะครับ นั่นคือทวีปต่างๆ7ทวีปที่มีอยู่ในโลกเราในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งโลกของเราเนี่ยเราก็เรียนรู้มาบ้างแล้วนะครับว่า โลกเราเนี่ยกลมคล้ายผลส้ม ใช่ไหมครับกลมคล้ายผลส้ม แต่ในโลกกลมๆของเราเนี่ย ก็ได้มีทวีปต่างๆประกอบอยู่ทั้งหมด7ทวีปนะครับ ซึ่ง ในช่วงแรกหนูจะเห็นว่ามันเป็นลูกโลกจำลองนะครับ ที่คุณครูใช้สอนหนูนะครับ ก็ถ่ายให้หนูได้ชมกันนะครับจำให้ดีนะครับ นั่นคือ7ทวีปใน โลกของเรานะครับ นะที่ครูใช้หมายเลขแทนไว้นะครับทบทวนอีกครั้งครับ1อเมริกาเหนือ2ทวีปอเมริกาใต้3ทวีปยุโรป4ทวีปแอฟริกา5ทวีปเอเชีย6ทวีป ออสเตรเลีย7ทวีปแอนตาร์กติกา นะครับ นั่นคือวิธีการที่หนูต้องจำนะครับจำให้ได้ว่าโลกของเราเนี่ยมันมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างทวีปอะไรมันอยู่ตรงไหนได้นะครับ ก็จำตำแหน่ง อันนี้เหมือนครูกดแผนที่กดลูกโลกกลมๆให้มันแบนนะครับ เราได้ดูง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเราดูกลมๆเนี่ยตอนช่วงท้ายนะครับ มันจะมีเป็นลูกโลกกลมให้หนูได้ดูกันนะครูก็ถ่ายให้ดูกันเดี๋ยวเราได้ศึกษาตอนช่วงหลังต่อนะครับอ่ะ ก็ เรียนอย่าลืมจำนะครับจำไว้ให้ดีเดี๋ยวจะมีรูปส่วนต่างๆว่าในส่วนในทวีปที่1เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของโลกนะครับมันอยู่ตรงไหนของโลกเดี๋ยวคุณครูจะมีให้ดูหมายเลข2มันอยู่ตรงไหนของโลก นะครับซึ่งโลกเรากลมอยู่เราก็รู้อยู่นะกลมคล้ายผลส้ม หมายเลข3เนี่ยมันอยู่ตรงใดของโลกนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะแผนที่ ที่อยู่บนลูกโลกให้นักเรียนได้ชมนะครับอ่ะดูเลยนะครับนักเรียนครับ ดูหมายเลข1ก่อนเลยทวีปอเมริกาเหนือนะครับเดี๋ยวคุณจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับอ่ะเห็นไหมครับนี่คือลูกโลกกลมอเมริกาเหนือนะครับต่อไป นะครับฮะ สีน้ำเงินสีเขียวๆนะครับนั่นคือทวีปอเมริกาเหนือ นะครับ North America นะครับภาษาอังกฤษ North America นะครับ ต่อไปทวีปต่อไปเป็นทวีปที่2ครับนักเรียนครับ คือทวีป อเมริกาใต้ นะครับ อเมริกาใต้ เห็นไหมครับมันก็จะอยู่ใต้ทวีปอเมริกาเหนือลงมานะฮะสีเขียวเข้มเลยนะครับ South America นะครับ ทวีปอเมริกาใต้เห็นไหมครับอยู่ติดกันนะสังเกตดูนะลูกนะอีสีเทาๆข้างบนนั่นคือทวีปอเมริกาเหนือที่เราดูอันแรกไปแล้วอันที่สองนี่คือทวีปอเมริกาใต้นะครับอเมริกาใต้ นะครับ นั่นคือ ทวีปอเมริกาใต้ South America นะครับ ต่อไปทวีปที่3ครับ ทวีปยุโรป นะฮะยุโรปก็เห็นไหมฮะอันนี้เขาถ่ายด้านบนให้เลยเห็นไหมฮะ ยุโรปสีเขียวๆเข้มนะฮะเห็นไหมนี่คือทวีปมันอยู่บนโลกเราจะงงครับว่ามันกลมเมื่อกี้มันดูแบนมันจะง่ายพอดูกลมแล้วมันจะงงใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับค่อยๆศึกษาไปนะครับนักเรียนต่อไปดูทวีปที่4นะครับ ภาพมาเลยนะครับทวีปที่4คือทวีป แอฟริกาเห็นไหมครับ บางคนก็เรียกว่าทวีปดำเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยมีผิวสีดำนะครับอากาศจะร้อนนะครับ ถ้าเราเรียนสูงๆเราก็จะรู้รายละเอียดมากขึ้นนะครับนั่นคือทวีป แอฟริกานะแอฟริกานะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับ ต่อไปดูทวีปที่5ต่อที่5ก็เป็นทวีป ภาพขึ้นเลยครับ เป็นทวีปเอเชียครับเห็นไหมครับเห็นประเทศไทยไหมครับประเทศไทยอยู่ในทวีปเอเชียมาอยู่ข้างล่างเลยประเทศไทยนะครับเป็นรูปขวานทองที่เราเคย เรียนกันมาแล้วนะครับ ทวีปเอเชียนะครับ สีเขียวเข้มเลยนั่นคือพื้นที่ของทวีปเอเชียทั้งหมดนะครับที่อยู่บนลูกโลก นะฮะเราก็ยังเห็นไทยเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับเป็นด้ามขวานออกมา ต่อไปดูทวีปที่6ครับนักเรียนครับ ทวีปที่ 6 ทวีป ออสเตรเลีย มาอยู่ใต้ล่างอันนั้นไทยใช่ไหมสีน้ำ เอเชียอยู่ข้างบนสีเทาๆนะพอลงมาข้างล่างเนี่ยนั่นคือทวีป ออสเตรเลียเขาบอกมีรูปร่างคล้ายมงกุฎพระราชา นะครับนั่นคือการมองของนักภูมิศาสตร์นะครับต่อไปนะครับดูทวีปต่อไปนะครับเป็นทวีปที่ 7 แล้วครับนักเรียนครับ ทวีปที่ 7 คือทวีป ดูภาพเลยครับภาพมาแล้วครับ แอนตาร์กติกาเป็นทวีปสุดท้ายของเรานะครับแอนตาร์กติกาเห็นไหมครับแอนตาร์กติกาเนี่ย มันจะอยู่ข้างล่างเลยล่างสุดเลย หรือเรียกว่าขั้วโลกใต้ นะครับขั้วโลกใต้ นะครับ อยู่ขั้วโลกใต้อยู่ล่างสุดเลยอันนี้ เป็นแผนที่กลมๆนะครับที่ คุณครูได้นำมาให้หนูดูเดี๋ยวดูแผนที่ที่คุณครูถ่ายจากลูกโลกจำลองที่คุณครูได้สอนเคยสอนเด็กนะฮะใช้สอนเด็กนะครับดูเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ครูถ่ายจากลูกจริงนะลูกโลกนะฮะอันนี้คืออเมริกาเหนือครับ นะครับอเมริกาเหนือเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นอเมริกาใต้ครับเห็นไหมครับ อเมริกาใต้อันนี้ถ่ายจากลูกโลกนะลูกนะ ที่คุณครูใช้สอนหนูอยู่นะครับ อันนี้ทวีป ยุโรปครับเห็นไหมครับสีน้ำเงิน ขึ้นจากสีน้ำเงินเป็นยุโรปทั้งหมด ทีนี้ ทวีปแอฟริกาครับ นะครับทวีปแอฟริกา อันนี้คือทวีปเอเชียครับนักเรียนครับ มีขวานทองด้วยมาข้างล่างนะครับข้างบนสีชมพูนะเป็นเอเชียทั้งหมดเลยนะอินเดียด้วย อันนี้ อะไรครับ ทวีปออสเตรเลียครับเนี่ยที่บอกมงกุฎพระราชา มันจะมีสีสันให้ดูหน่อย เห็นไหมครับดูขั้วโลกใต้มันก็จะมีทวีปแอนตาร์กติกาอยู่เลยเห็นไหมฮะ อันนี้ใต้ตูดโลกเลยนะครับอันนั้นคือแกนโลกนะครับ เราก็สรุปได้อย่างนี้นะครับนั่นคือลักษณะของทวีปต่างๆในโลกมี7ทวีปสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ